สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตามกันต่อคลิปที่ 3 นะครับ พ่อลับแลจากเซียนท่านใหม่ พ่อเพิ่นบอกว่าบ่อยากระบุชื่อ บ่อยากให้คนฮู้ครับผม เพราะว่าเพิ่งลงเป็นงวดแรก พ่อเลยตั้งชื่อเจ้าของว่าเป็นคนลับๆ แล้วกัน พ่อลับแล ที่แรกจะว่าเป็นพ่อลึกลับ แต่ว่าพ่อลึกลับเพิ่นมีแล้ว ก็เลยตั้งเป็นพ่อลับแล นี่แหละครับ คลิปนี้ก็ต้องขอบคุณล่างเน้นๆ พ่อลับแลเด้อครับ ที่นำข้อมูลตัวเลข เลขสองคู่เท่านั้น นำมาให้เอฟซีทางช่องครับ นี่แหละครับ บรรยากาศอีสานบ้านเฮานะครับ พามาเบิ่งป่าเขานำกันครับท่านผู้ชม ตามกันต่อคลิป 3 รวดเดียวไปเลยวันนี้ มื้อนี้ออมนำโชคปวดเขี้ยวแฮงครับ ต้องรีบอัดคลิปให้เรียบร้อยครับผม ฟ้าวไปเบิ่ง ไปซื้อยามาทามาติดไว้ให้มันเซาคายระคายแหน่ เพราะว่าไปถอนก็ถอนบ่ได้ หมอบ่เฮ็ดให้ เพราะว่ามีลูก ประมาณนี้แหละครับท่านผู้ชม ต้องดูแลต่อไปก่อนสิออกครับ นี่แหละครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าบ้านเฮานี่แหละครับท่านผู้ชม ผักบุ้งก็เขียวงามดีครับ อยู่ทางสา แม่ใหญ่ก็เก็บไปผัดให้กินมื้อคืน สุดยอดครับผม เขียวดี นี่แหละครับ เป็นไงแน่นอนครับ ทางบ้านเอฟซี ฝนตกดีบ่ครับ อยู่นี่ก็สุดยอดเลยแหละครับ ตกซุมื้อ ครึ้มซุมื้อแหละครับท่านผู้ชม บ่มีมื้อใดบ่ตก ทางบ้านอู๋นำไชยก็ตกตลอด ก็คลิปนี้ก็ให้เอฟซีทุกท่านได้ถูกหวยรวยเงินนำกันเด้อครับผม วันที่ 1 ตุลาคม 2568 นี่แหละครับ พ่อลับแล ก็สิได้ยินเสียงเขาเจ้าตัดหญ้าเนาะครับ ตัดหญ้าให้วัวให้ควาย เพราะช่วงนี้หญ้ายาว หญ้าเยอะ ก็เลยมาตัดให้ครับ อันนี้แหละครับ ป่าอ้อยน้องแบงค์ครับท่านผู้ชม กับฟ้าครึมๆ ทางหลังกำลังสิมาอีกแล้ว นี่แหละครับ บรรยากาศ มันมีประมาณนี้แหละครับ เทิงตัวเลขให้พร้อม มาเกินหัวม่วนกับวิวธรรมชาติครับ เป็นภูเขาเนาะครับ คือสิสดชื่นดีเนาะครับผม เย็นสบายดีแหละครับ ป่าอ้อยก็เยอะ สุดยอดเลยแหละครับ แปลงนี้ ไปเยอะคือกันแหละครับ มันยาว มันกว้าง แต่กี้เนาะครับ พ่อใหญ่ก็มาตัดอ้อยอยู่นี่แหละครับ กับแม่ใหญ่ จนว่าเก็บเงินได้ฮอดซุมื้อนี้แหละครับ เงินตัดอ้อยของพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่ ตัดอยู่ซุปีเนาะครับ ตัดอ้อยขึ้นรถ แต่กี้บ่ปลูกหลายปานนี้ดอกครับ ปลูกไว้ครึ่งหนึ่ง ยังพอได้เป็นหมื่นพุ้นเด้อครับท่านผู้ชม เกือบแสน มันหลายปี ถ้าปลูกเต็มๆ จั่งซี้ ปีนี้มันก็ได้หลายอยู่ครับ แต่ว่าราคามันบ่ดีคือจั่งสมัยก่อน สมัยก่อนปลูกน้อยราคาดี คันสมัยก่อนปลูกหลายปานนี้ ตัดหลายปานนี้ก็บ่ต้องสืบแล้วครับท่านผู้ชม แต่ละรถแต่ละปีของอ้อย แต่ว่ามันหังหนัก งานหนักก็ว่าได้เลยครับ ต้องจ้างคน แต่ว่าบ่ค่อยจ้าง ตัดเอาเฮ็ดเอา นี่แหละครับ งานตะกี้พ่อใหญ่เป็นหนุ่มเฮ็ดเวียกดี ตอนนี้ก็ยังเฮ็ดดีคือเก่าแหละครับท่านผู้ชม นี่ก็มีลูกมีหลานเฮ็ดซอย นี่แหละครับ อู๋นำไชยก็ลงไปเบิ่งนา ลางเทื่อคันพ่อใหญ่บอกให้ไปฉีดยา หรือว่าไปเฮ็ดต่างๆ งานหนักๆ ที่เพิ่นเฮ็ดบ่ได้ ผมก็ลงไปซอยตลอดแหละครับ นี่แหละครับ ก็มีแต่ผมกับพ่อใหญ่นี่แหละครับเฮ็ดอยู่ข้างล่าง คันบ่ได้ไถนาก็มีแต่พ่อน้องแบงค์มาไถซอย เพราะเขาเจ้ามีรถไถ นี่แหละครับ บรรยากาศยามเช้าๆ ครับผม 8 โมงไปหา 9 โมงแล้วเด้อครับ คลิปที่ 3 นี่ผมอัดรวดเดียวไปเลย ก็สิลงคลิปช้าแหน่ แต่จั่งใดก็ลงคือเก่าล่ะครับ นี่แหละครับ ผักเกษตรน้ำก็หลายจนว่าเป็นดอกสีเหลือง น้ำก็จนขุ่นเนาะครับ ฝนตกดีหลายครับ โอ้ สุดยอดครับ เดี๋ยวผมจะพาย่างไปเบิ่งตัวเลขอยู่เถียงนาเนาะครับ แต่ว่าก็สิเสียงดังแหน่เด้อครับท่านผู้ชม ขออภัยในความเสียงดัง เขาเจ้าตัดหญ้าครับ นี่แหละครับ บรรยากาศทางนี้ก็เย็นสุดยอดเลยแหละครับ แม่กับพ่อน้องแบงค์ก็มาเบิ่งนาเรื่อยครับ แล้วโดนๆ เทื่อมาเบิ่ง เพราะว่ามีหลายไฮ่ครับ ผักบุ้งแม่ใหญ่มาเก็บมื้อก่อน มื้อวาน หลายขนาดครับ เขียวสุดยอดเลย ผักบุ้งครับผม เอาไปผัดผักบุ้งไฟแดงสุดยอดครับท่านผู้ชม แซ่บขนาด นี่แหละครับ ฟ้าครึ้มตลอดแหละครับ อยู่อีสานบ้านเฮา เอามาเบิ่งตัวเลขนำกันครับ พ่อลับแลครับผม นี่แหละครับ มาเป็นงวดแรกมาลับๆ ครับผม นี่แหละครับ ล่างเน้นๆ ครับ 1 ตุลาคม 2568 2774 ครับผม เน้นที่ 27 เม็ดเดียว พ่อเพิ่นมัก 27 แต่ว่าถ้าสำหรับพ่อเพิ่นก็มักทั้งสอง ก็เลยให้เท่าๆ กัน นี่แหละครับ ล่างเน้นๆ ครับผม สำหรับเอฟซีทางช่องมักเลขล่างเนาะครับ ก็รอลุ้นได้เลยครับผม พ่อลับแลมาเป็นที่เรียบร้อย 1 ตุลาคม 68 ลุยกันต่อครับ วันนี้วันที่ 29 ครับผม วันที่ 29 กันยายน 68 แต่เลขสิออกวันที่ 1 ตุลา 68 เด้อครับ ฝนก็เริ่มรินปอกแป๊กมาเรื่อยๆ แล้วครับท่านผู้ชม เสียงเขาเจ้าตัดหญ้าก็สิรบกวนแหน่เนาะครับ ขออภัยทุกท่านครับผม แล้วแต่มื้อเนาะครับ มาทันเขาเจ้ามาแต่เช้าแหน่ก็สิมาตัดหญ้า ถ้ามาสายแหน่ก็ลงคลิปช้า แล้วแต่มื้อล่ะครับท่านผู้ชม สภาพอากาศ ถ้าฝนตกลัดก็ คันบ่เซาก็สิอัดอยู่เฮือน คันเซาก็ออกมานี่ครับผม นี่แหละครับ ฝนฟ้าอากาศบ่เป็นใจปานใด บ่เลือกเวลาตก อยากสิตกยามใดก็ตกเลยครับ เพราะว่าเฮาสั่งมันบ่ได้ นี่แหละครับ พ่อลับแลมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ พ่อเพิ่นบอกว่าบ่อยากระบุชื่อ ทีแรกว่าจะเอาพ่อลึกลับ แต่ว่ามันมีแล้ว อู๋นำไชยเลย บอกพ่อตั้งชื่อใหม่ พ่อเพิ่นเลยจัดให้ พ่อลับแลนี่แหละครับ วันที่ 1 ตุลาคม 68 ล่างเน้นๆ 27 74 เท่านั้นแหละครับท่านผู้ชม ลองเบิ่งครับ เผื่อมันหมานมันปังก็สิได้ตามต่องวดครับ พ่อเพิ่นมีงวดเก่าคือกัน แต่ว่าบ่ได้เอามาให้ เพราะว่าผมบ่ได้ตาม เดี๋ยวเอฟซีก็สิว่าเลขเข้า แต่ว่าบ่ได้เอาลงประมาณนี้ครับ เพราะว่าผมเพิ่งตามเป็นงวดแรกประมาณนี้เนาะครับท่านผู้ชม ถือว่าเข้าใจกันเนาะครับ ชัดเจน พ่อลับแลล่างเน้นๆ 27 74 มักตัวใดในนี้คอมเมนต์มาให้อู๋นำไชยกันนะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ เลขล่างก็มีประมาณนี้แหละครับ ติด 2 ติด 7 แน่ ติด 7 ติด 4 ประมาณนี้แหละครับท่านผู้ชม 27 74 พ่อลับแลล่างเน้นๆ มักกะจัด ขัดกะผ่าน แคปหน้าจอได้เลยครับ เอฟซีทางช่องอยากจะแคปหน้าจอไปเบิ่งเป็นแนวทางตัวเลขกะบ่มีปัญหาครับ จัดด่วนๆ ได้เลยครับท่านผู้ชม ลองเบิ่งนำกันครับ เพื่อได้โชคได้ลาภครับ เอา คลิปนี้ก็เดินมาท้ายคลิปแล้วเนาะครับท่านผู้ชม ก็มีเพียงส่ำนี้แหละครับ พ่อลับแลล่างเน้นๆ อัดรวดเดียวไปเลยครับมื้อนี้ อาจสิเว้าผิดพลาดหม่องใดก็ขออภัยเอฟซีทางช่องอู๋นำไชยออมนำโชคทุกท่านเด้อครับผม ปรับปรุงไปตลอดครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อลับแลอีกครั้งครับ ที่มีข้อมูลมาแบ่งปันครับ ก็อวยพรให้เอฟซีทางช่องทุกท่านครับ เดินทางไปไสก็แคล้วคลาดปลอดภัย อยู่ดีมีแฮง มั่นหมานนำกันครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนเด้อครับผม สวัสดีครับ